ตลาดเช้าใช่ไหมครับ ขาหมู
ไม้โขงค่ะ
ครับหอมๆเลยครับวัวเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะไกลไกล
อะไรไก่โอ้ไปหามาหัวปลาย่างอยากไปดักด้วยครับ
ผัดกับผงกะหรี่อะค่ะ
สปป.ลาวครับโอ้สวยสดงดงามครับ ที่นี่สวยมากเลย สวัสดีเช้าวันใหม่กับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเราที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ เช้านี้ก็อากาศหนาวๆนะครับเราก็มาทักทายสองสาวม้งของเราครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องไม้ครับสวัสดีน้องน้ำผึ้ง ครับโอ้โห ใสๆกลายเป็นสาวม้งที่โอ้โหสวยสดงดงามมากเลยวันนี้อันนี้คือถือว่าชุดจัดเต็มหรือยังจ๊ะ
จัดเต็มแล้วค่ะ
ก็
อันนี้จัดเต็มแล้วใช่ไหมครับเป็นชุดม้ง
แต่ว่านี่ขาดหมวกค่ะ
ขาดหมวกเนาะ
ใช่
อ๋อจ้ะโอ้โหสวยมากเลยวันนี้จะพาพี่ไปเดินที่ไหนครับเนี่ย
ตลาดค่ะ
ตลาด
ตลาด จะเป็นหมู่บ้านสถานค่ะ
หมู่บ้านสถานชื่อว่าหมู่บ้านสถาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นตลาดเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อได้เลยแล้วหิวข้าวกันนี้ครับเนี่ย
หิวแล้วค่ะ
ยังค่ะ
<laughs> คนหนึ่งหิวคนหนึ่งยังไม่หิว โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูของยามเช้านี่กันเนาะครับคิดว่าน้องๆน่าจะหิวแล้วแหละครับ
ไปค่ะลุยสวัสดีค่ะ
ทักทายครัวคนนี้ยังสวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้าค่ะ
ครับเป็นไงน้องสาวเราน่ารักไหมวันนี้
น่ารักมาก
สวยเลยนะ
แตกต่างจากเมื่อวานมากวันเด็กๆ
ครับ <laughs> จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปลุยหาของกินกันนะคะ
ป่ะ ครับไปเลยดีกว่า
ตรงนี้สวยดอก
ครับก็ไม่แน่ใจว่าตลาดเช้าแห่งนี้จะวายหรือยังนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ก็ยัง ถือว่า
มาสาย
มาสายนิดนึง
7:30
7:30ใช่ไหม
เขาบอกว่ามีตั้งแต่ตี 4ตี 5นะ
อ๋อมีตั้งแต่ตี
แต่ที่สำคัญ
4ตี 5ครับ
เป็นเอกลักษณ์มากเลยจักสาน
ครับ
งามเนาะ
มีกระด้งตะกร้านะครับนะ
ที่ดักปลา ไซส์
ไส้ดักปลานะครับ
แต่รูปทรงไม่เหมือนบ้านเราเนาะ
ครับ โอ้น่าพาสาวๆไปหาปลามากเนี่ย
นะคะติ๊บข้าว
<laughs> วันนี้ชุดสวยมากครับ
โอ้ถ้าได้เขียงเดี๋ยวไม่เอานะแม่
ชุดสวยหาปลา
อยากได้เขียง
ตีน้องไมค์กับน้องน้ำผึ้งเดินบ่อยไหมเนี่ย
ไม่ค่อยได้มาโซนนี้
อ๋อไม่ค่อยได้มาโซนนี้เลย คนหนึ่งบอกว่าหิวอีกคนหนึ่งบอกว่าไม่หิว
จัดแล้วไปทิพย์ของโปรด
อันนี้ใหญ่ไหม โอ้โหโหยังประเดิมร้านแรกจัดข้าวเหนียวหมูปิ้ง
โอ้ร้านประจำน้องไม้
ครับ ร้านประจำน้องไม้เนาะ <laughs> ไปเลยจ้า โอ้โหยามเช้านี้ต้องมากินข้าวเหนียวหมูปิ้งนะมาเดินดูของกันเรื่อยๆนะครับ
ทอด
ตลาดบ้านสถานะนี่เป็นกล้วยทอดนะครับนะ
ครับ
ครับ โอ้ผัดไทยนะ ฝั่งนู่นนะครับ
รอดีกว่าเอ้ย น้องก็อยากกินน้องพึ่ง
อ๋อได้
เอาสองห่อค่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นคนชอบกินเส้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เริ่มรู้ว่าสาวๆชอบกินเส้น
สาวชอบไหมใส่สวยมากเลย
ก็เดี๋ยวสั่งทิ้งไว้ก่อนนะครับนะโอ้ ครับ
ใช่เดี๋ยวมาเอาค่ะ
อ่ะสั่งครับเดี๋ยวมาแวะเอาไป เดินดูของก่อนครับ
เป็นคนชมสาว
ชุดสวยอ่ะโอ้ฝั่งนี้ก็มีข้าวเหนียวหมูปิ้งเหมือนกันนะ เนี่ยแม่ค้าชมสาวๆนะ ฝั่งนี้ก็หมูสดนะ
สวยเลยอ่ะ
โอ้โห ขาหมู ครับโอ้แม่ค้าแข็งแรงมากครับ
หมูร้อยเดียวนะคะร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า
ครับ ตลาดมีถึงกี่โมงนะครับ
มีถึงเที่ยงก็หนีหมดแล้ว
อ๋อถึงเที่ยงวันเลยเหรอโอ้แสดงมาทัน
จ้า เต็มแต่ไม่เต็มเลย
ครับแสดงว่ามาทันอยู่ตอนแรกนึกว่าหมดแล้วไม่ใช่นะครับนะมีถึงเที่ยงเลย
เดินมาซอยสุดซอยนู้นก่อนก็ได้
ครับนี่ของขายมากมายครับคึกครื้นมากครับตลาดแห่งนี้ครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆลัดเลาะเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับนะครับ โอ้คนเยอะจังไป พอดี เสียงตอบรับดีมากสาวๆ <laughs> โอ้นี่อะไรอ่ะ
แห้วแห้ว
แห้วอ่ะ
สมหวัง
ครับ
เม็ดใหญ่ดีนะ
ครับ
50 บาทไงพี่มอนพี่เวียดูแมงดา
ครับ
เห็นแมงดาไหม
นะฮะอ๋อนี่ไง ค่อยๆเดิน ชมนะครับแต่ว่าเริ่มมาเราก็ได้ของกินแล้ว <laughs> แม่ค้าชมสาวไหม <laughs> สาวลอยแล้วครับ
ตำมนุษย์แอบอ่องอลูก
แอบอองอตำขนุนนะครับนะครับ
ตำมนุน
โอ้ตลาดคึกคักจังครับ
สวยจังเลย
<laughs> ครับ
ใบบอน
นี่ใบบอลนะ
จากใบบอนป่า
ครับ
ที่จะมากอกป่า
ครับ อ่ะก็ลัดเลาะกันนิดนึง
ป่า
ครับ ไปเลยจ้าสาวๆครับ มีอะไรมั่งเอ่ยนะครับ ของบ้านๆนะครับนะสามารถเลือกซื้อกันได้นะครับ ตอนนี้เลยหอยครับ
หอยเจ้า
หอยโขม
หอยโขมค่ะ
ครับ <laughs>
น้ำป้อน้ำหอมแกง5 บาท
ตลาดคึกคืนมากครับ
ของขายเยอะเลยอะพี่เวียแปลกตาเนาะ
ครับ ที่แรกนึกว่าจะมาไม่ทันนะครับนะที่ไหนได้ตลาดมีถึงเที่ยงนะครับ
ก่อนเที่ยงก่อนเที่ยง
เที่ยงก็วายแล้วแต่ว่า แสดงว่าเรามาทันนะเนี่ยครับคึกคืนมากครับ
เวียดูแสงตรงนู้น โอ้โหข้าวโพด
ครับ
ให้บรรยากาศนะโอ้ยเอ็มมากขวดเขียวเหลือง
โคตร20 บาท
ครับ
ข้าวโพดซาวบาทซาวบาท
ซาบาซาบานะ
ตัว 10 บาทสลีซาวเจ้า
ถั่ว ของหวานก็มีใช่ไหมครับอ่ะ
น่ากินมาก สาวๆอยากกินอะไรบอกเลยเนอะ
ตอนนี้จัดเต็มเลยนะสาวๆ
ของโปรดเยอะเลย
<laughs> ครับ อ่ะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหขนมนะ หอมๆเลยครับ โอ้ของนี้อะไรอะไก่บ้านเหรอ
เจอแล้วหนูเดี๋ยว
โอ้
น้องเพิ่งชอบ
หนูนา
เอาไปทำอย่างกินได้พองแกงอ่อม
ครับ
ปิ้งเนาะ
ปิ้งเหรอครับ
ปิ้งเนี่ยไหนต่อ
ปิ้งกับเขากับกินกับนี่กะ
ใส่เกลือ
เอาเกียร์ท้ายเอาผง
อ๋ออันเราอ่ะ
เอาเกียร์ท้าผงชูรสใส่น้อย
อะไรเอ่ย
ค่ะ
เดี๋ยวสาวๆกำลังเล็งอยู่นะครับนะครับ
ขนมเตียน
เอ้า น้ำผึ้งชอบเหรอ
ใช่ค่ะชอบขนม เอาเก็บเอาวางเอาจับให้หน่อยเผื่อจ่ายให้พี่
อ๋อ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
มาถ่ายรูปกันเถอะ
<laughs> แม่ค้าบอกว่าสวยครับอะไรครับอะไรครับสบายสบายครับวันนี้สาวๆแต่งตัวสวย
เดี๋ยวมาเอาหนูคุณแม่
คนนี้ตัดสินใจเอาหนูนาแล้วนะครับมาต้องถามคุณแม่คุณแม่ไปทำยังไงเอานะครับเนี่ย
ใส่กับโอ้เจ้า
เป็นกับดักเหรอครับ
เจ้ากับดักอยู่ในป่าเจ้า
อ๋อ ในป่าเลย
อยู่ในป่า
อ๋อ น่าไปหาด้วยแม่
เนาะ
<laughs> ครับ
เจ้า
ของกินเยอะเลย
จัดไปเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็โตเกียว
ครับไปเลยครับ
น่ากินอ่ะ
คึกคืนมาก โอ้ไม่ไหวไม่ไหวแล้วเนี่ยตลาดแบบคึกคักเหลือเกินอ่ะ
พี่ฝากได้ไหมคะ พี่จะถ่ายรูป
ครับไปสาวๆไปเลยจ้ะ
โอ้
นี่อะไรเอ่ย
หัวมันมันตั้ง
อ๋อ
อันนี้นึ่งเรียบร้อย
ครับ ครับ ไปค่อยๆเดินชม
โอ้ยังมีหน่อยนะเฮีย
หนอก็ยังมีอยู่นะครับ มีแอปสาคูอ๋อแอปสาลี
แอปข้าวสาลี เจ้า เอาสักอันนะตาใด
5 บาทเองอะคุณเองชิม
แอปข้าวสาลี
ครับ
เดี๋ยวไปแกะกิน
อุดหนุนหน่อย ครับอุดหนุน
แม่อะ
ครับ
โอ้คือคืนคืน
โอ้ค่อนข้างมากมายนะครับ หอมๆเลยครับ
อ๋อลูกชิ้นทำเอง
อ๋อ ลูกชิ้นนี่
เองเจ้าไม่ได้ใส่ขอบ
ที่บ้านนี่ปลูกเองเลยครับ
เจ้าปลูกเอง
อ๋อปลูกเองทำเองเนาะ
เสียดายเราไม่ได้อยู่เป็นที่เป็นทาง
อ่ะ
ไปทำของหวาน
กำลังดีเลย
อุดหนุนก่อน
อยากกินเนาะ
ครับ
ตอนบ่ายเท่าไหร่แม่
20
ฮะ20 บาทสาวๆอย่าไปทำของหวานกินตอนบ่าย
20 บาท อ๋อเอาอุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อยไม่แพงนะครับ20 บาทนะครับ
ไม่ได้ใส่สารฟอกขาว
ลูกชิ้น ครับ
ขายถูกด้วยนะ20 บาท20 บาท
อุดหนุนแล้วเรียบร้อยอ่ะ ครับ
ไป
ก็พอเดินดูก็ได้ของมากมายนะครับนะยามเช้านี้ครับ
โอ้ ขนม ขนมเมืองก็มีขนมไทยก็มี 10 บาท10 บาท
บาทบาท
โอ้คึกคืนเหลือเกินครับ
กินกันไหมเนี่ย หนังควาย
อ๋อ
อันนี้ตุ๋นเรียบร้อยนะไปยำได้เลย
ครับมีแบบตุ๋นมีแบบนี่
ก็ค่ะเนอะ
แบบแห้งนะ โอ้อันนี้เป็นเนื้อนะ
ควายเจ้า
เอาควาย โอ้ขาหมูครับเป็นโซน
ลิ้นควาย
ของสดนะครับโซนนี้นะครับนะ น้องพึ่งกับน้องไม้เล็งอะไรเอ่ย <laughs> ได้ของหลายอย่างเนาะแป๊บเดียวเองจ้ะ ครับ โซนผักต่างๆนะครับโอ้คึกคืนจริงๆครับ โอ้นี่อะไรเนี่ยวัวเหรอครับเนี่ย วัวนะครับ ครับ แบบนี้น้องไม้กับน้องพึ่งกินไหมครับนี่
ไม่กิน
ฮะไม่กินเหรอ <laughs> ไม่กินสัตว์ใหญ่เลยจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ แต่ดูอลังการมากเลยนะครับโอ้โห
ขาวัวขายเป็นขาเลยเนาะเอาไปตุ๋นเนาะ
ครับ นี่อยากทำเมนูแปลกใช่ไหม <laughs> ครับ
ทำยากหน่อย ต้องบังคับมาเสีย
ครับต้องใช้เวลานิดนึง
นี่ค่ะสาหร่าย
อ๋อนี่ไงนี่ไงสไลด์อะไรไก่ใช่เปล่า
สาหร่ายจ้า ใช่ค่ะ
ไก่ไก่
สไลด์ไก่
ภาษากลางห้องยังฮะ
สาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายนั่นแหละเนาะ
สาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายน้ำจืดอ๋อ
แต่เรามีหน้าที่เนาะ
ครับ ครับไป
เราจะได้ไปหานะ
โอ้โห คือคืนครับ
อยากได้ชุดเปิด
<laughs> แม่ค้าบอกว่าชอบชุดของน้องไม้และน้องพึ่งนะครับเพราะว่าสวยจริงๆครับ ก็มาเดินดูนิดนึงนะครับนะโอ้นี่อะไรเอ่ย
หวาย
หวาย
ไม้ข้าวหลาม
หวายมะข้าวหลามนะครับ
อุ้ยอันนี้อย่างก็หวายกะ
ครับ
อันเล็กใบขม
แล้วก็มีหอยครับ
โอ้หอยอย่างเจ้าอย่ามาใหญ่แต่ หอยเชอรี่ก็กินเป็นเนาะ
หอยเชอรี่เนาะมีวิธีการทำนะครับ
คล้ายๆประเทศลาวเลยเนาะเรียนเนาะแถวเนี้ยคล้ายเนาะประเทศลาว
เหมือน อ๋อเพราะว่าโซนนี้โซนเชียงของจะติดกับสปป.ลาวไงของขายอะไรก็จะใกล้เคียงกับประเทศลาวเนาะเพราะว่าพี่เคยไปฝั่งนู้นฝั่งบ่อแก้ว
อ่า
เขาบอกว่าสินค้าใกล้เคียงกันแบบนี้เลยครับ ได้กลิ่นอายของสปป.ลาวเลยครับแล้วน้องไม้กับน้องพึ่งเคยไปลาวบ่อยไหมครับ
ไม่เคยไปลาวเลยค่ะ
ไม่เคยไปลาวเลยนะเพราะว่าลาวบ่อแก้วยังอยู่ใกล้ๆนี่เองเลยครับแต่ว่าช่วงนี้เขายังปิดประเทศอยู่เนาะเสียดายมาก
<laughs> ใช่ ไว้ ไว้ประเทศเปิดแล้วก็ไปเที่ยวกัน
เนาะไว้มีโอกาสนะจ๊ะครับใส่ชุดม้งแล้วไปเที่ยวเลย <laughs> ไม่แน่ใจว่าฝั่งนู้นชนเผ่าภาษาจะใกล้เคียงกันหรือเปล่าเนาะแต่คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันครับ ไปเดี๋ยวเดินดูของต่อเนาะ หอมแดงหอมขาวนะครับ
ขายเป็นย่อยน้อยๆก็ได้เนาะ
ครับไปเดินดูของก่อน
ซื้อหอมแดงหน่อย
วันนี้ก็อุดหนุนแล้วเอาไว้ไปทำอาหารนะครับ โอ้นี่ปลา ดุกนะครับ
กะปลาป่อย โอ้ปลา
ส่วนปลาเยอะแยะมากมายเลยครับ
เอา2 โลเนาะ ปลาดุกน้อยอยู่
ครับ
ตัวเท่ากัน
ก็ได้
เจ้าแม่ละเจ้าสวัสดีเจ้า
ปล่อยเจื้อมันไปแหละ ปล่อยพันธุ์มันไปอ่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ครับ
ไม่ใช่แหละปล่อยอันนั่นมันน่ะตัวแรกมันน่ะ
อ๋อ อ๋อขอบคุณมากครับโอ้โห <laughs> โอ้พี่ติดตามแล้วเลยขอบคุณมากครับอ่ะ ก็มาดูตลาดแห่งนี้คึกคักมากเลยครับอ่ะ ครับ
นี่กูปีกัน
ป่ะเดินเลยจ้าสาวๆครับ <laughs> อ่ะวันนี้สาวๆรู้สึกว่าจะ popular มากเลยนะ แม่ค้าพ่อค้าบอกว่าขอถ่ายรูปด้วยมาเลยมาเลยครับมาเลยครับถ่ายรูปหน่อยอ่ะถ่ายรูปหน่อย <laughs> สวยสวยฮะ ครับ ไป ฝั่งนี้ก็ปลาเยอะมา
เจ้า10 บาทให้ปลาดุกลุยเจ้า
อันนี้ปลาเลี้ยงนะครับเนี่ย
ปลานาไม่ใช่ปลาธรรมชาติ
อ๋อปลาธรรมชาติเหรอโอ้ไปหามา
จ้ะปลาธรรมชาติปลานา
ปลานาเลยนะครับ
ค่ะ
อ๋อผมครับนี่
เอาใส่กะขวัญ
อันนี้มาจากไหน
ใส่3 โล
งานอย่าง
เชียงใหม่เลยครับ
เชียงใหม่
ครับ
ไปถึงท่าพามาละกะ
เองนะครับ
ไปแอลจ้ะ
ที่ไหนนะ
ศรีราชัย
ยังครับ
โฮมสเตย์ท็อป
ยังไม่ได้ไปครับอ่ะ
ไป
โอ้ฝั่งนี้อะไรเอ่ย
พี่หนู 10 บาทนะคะ
นี่ก็ซื้อวัตถุดิบต่างๆนะครับ15 บาท
10 บาทค่ะ
ฝั่งนี้10 บาทนะครับราคาไม่แพงบ้านๆนะครับ โอ้นี่อย่างไรแม่
อันนี้เป็นหัวปลาย่างอะเจ้า
หัวปลาย่าง
เจ้า
นี่ปลาอย่างครับ
เป็นปลาจีนเจ้า
ปลาจีนเหรอโหใหญ่มากนะแม่เนาะ
เจ้า เจ้าเจ้าตัวใหญ่ตัว
ตัวใหญ่มาก
เอาไปต้มยำ
เอาไปต้มยำ
ต้มยำใส่งุ่นหรือว่าเอาไปแกงใส่ผักอย่างก็ได้
อ๋อครับครับครับ <laughs> เห็ดลมก็มีนะครับ
ล้ำ เนี่ยเฮ็ดล้มอย่างนี้นี่แกงแก้ก็ได้นะ
แต่ผมไม่มีหนูเนี่ย <laughs> ซื้อหนูมาแล้ว
ต้องทำสักสองอย่าง
ครับ
ตะใดนะหัวตะใดนะ
สาวห้ามได้เจ้าแปง
หัว 25 บาทเหรอ
ไปต้มยำเหมือนต้มยำจิ้นไก่ได้ก่อน
เจ้ายำอย่างจิ้นไก่นั่นเนาะ
จัดไปอ่ะเพราะว่าถือว่าแปลกอ่ะ
เนี่ย
ปลาจีนหัวใหญ่มาก
เจ้าเอากี่อันสองอันเนาะ
อันเดียวก่อน
อันใหญ่นะครับแม่อันใหญ่นี่ครับ
นี่เนาะ
25 บาทไม่แพงครับอุดหนุนหน่อยอ่ะ
เจ้า
อันนี้อย่างนะ
ครับ
อันนี้เป็นห่อเฮ็ดนี่ละ
อ๋อเฮ็ดโลเฮ็ดโลเฮ็ดอย่างเหรอ
ครับ
เฮ็ดขอนขาวกับเฮ็ดโลละ
โอ้สินค้านี่ใกล้เคียงกับฝั่งลาวเลยนะแม่เนาะ
เจ้าเจ้า
<laughs> ครับคล้ายๆกันแล้วพอติดกันเนาะ
เจ้าเจ้า
ครับ
ปลาอย่างประจอม
อันนี้เป็นส้มไส้มัน
ส้มไส้
ส้มไส้ปลาใหญ่เนี่ยเจ้า
อ๋อเป็นไส้ของปลาใหญ่นี่
เจ้าเนี่ยเจ้าเนี่ยเดี๋ยวเลย
โอ้นี่แปลกกันนะเนี่ย
เนี่ย
โอ้
อร่อยที่สุดเลย
เอาทำอะไรกินครับแม่
เอา เขาไปเจียวก็ได้นะเจียวอย่างก็เขาเจียวไก่อย่างเงี้ยแล้วก็หรือว่าบางคนซอยหอมแดงซอยที่เขาใส่
ครับ
กินกับนอนได้เลย
โอ้อร่อย
อร่อยเลย
ดิบๆเนี่ย
นะ
เจ้าอร่อยที่สุด
โอ้โหถือว่าแปลกนะอ่ะ
อ้าวบักเคย อยากลองไหม
แต่เอาหัวปลาก่อนก็ได้ครับ
มันดิบมันซุกนะ
มัน ห่อ 30เจ้า
ดิบ ขอบคุณค่ะ
ครับผมนะครับอุดหนุนหัวปลาก่อนนะไปขอบคุณครับไปใครดีใครดีไปเดินต่อครับ
ไป
ครับเราได้หัวปลาแล้วก็ได้หนูนามาแล้วนะครับนะครับก็แวะซื้อวัตถุดิบกันเรื่อยๆ
มีเมนูม้งก็จัดเลยนะ
โอ้ตลาดคึกคักจริงครับ ครับ
โห5 บาทมัดย่อย
เดินเลาะกันเรื่อยๆนะครับนะครับ
แต่สนใจหนูใช่ไหม
ใช่หนูอลังการมาก
ตัวเดียวพอไหม
น่าจะพอแล้วครับ
สักตัวไหม
ครับ
ว้าวตัวใหญ่
โอ้ฝั่งนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะครับอยากไปหาด้วยอ่ะ ครับ
อ๋อขายเป็นโลเนี่ย
ครับโอ้
150 บาท
ที่นี่เขากินหนูนะ
ซ่อนหนูไปไหนซ่อนแฮม
โอ้ที่นี่แบบ
ซ่อนแฮมเดี๋ยวจะมาเอา
เขาบริโภคหนูกันแบบเป็นเรื่องปกตินะครับมา หนูนาเลยเนาะครับโอ้
ขายเป็นโลถ้าตัวใหญ่ๆโคตรได้ตัวใหญ่ขนาด
นี่หญิงเอานี่แต่ตัวน้อยนี่ให้เบาอย่าได้เนาะ
หนูตัวใหญ่มาก อย่าไปดักด้วยครับ <laughs>
เอาแล้วตัวใหญ่เอาตัวนี้ออกเพราะว่าหญิงมีในตู้เย็นตัวมีในตู้เย็นอยู่
โอ้นี่ใหญ่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่มากครับ
เอาไปเยอะได้นะย่าง
เห็นไหมครับ
น้องเอาสองตัวเนี่ย
อันนี้ก็ได้ค่ะ
อ่ะเขายังจัดอีกแล้วเหรอ
มันตัวน้อยเดียวแกนี่ตัวใหญ่
อ๋อ อ๋อได้ได้ได้
ไปดักไหนมา
โอ้ทำไมได้เยอะจังครับเนี่ย
ดักไหนมานี่
ดักไหนมาเนี่ย
ตายแล้ว
โอ้
เอาเป็นตัว
เยอะมากเลยอ่ะโอ้
สาวๆ
แม่บอกออกมาตะกี้เนาะ
ย่างหอมๆหน่อย
อันนี้คือแบบ
อ่ะตัวหนึ่งก็ได้
มาทั้งหมู่บ้านเลยอะเนี่ย โอ้ตัวใหญ่จริงๆครับโอ้
เนาะตัวนี้เอาลองสั่งเหรอ
อลังการครับน่าจะเป็นไฮไลท์ในวันนี้ครับหนูนานะอ่ะอุดหนุนก่อนอุดหนุนก่อนครับเมื่อกี้เราว่าจะหมดแล้วนะปรากฏว่ายังมีอยู่นะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
เอาถุงน้อยเนี่ยเอาตัวเดียวน่ะ
ก็ได้ตัวเดียวนี่ซื้อไป
นี่กึ่งโลครับ
นี่นะ
น่าจะถูกใจน้องพึ่งเนาะเพราะเป็นคนชอบกินหนูใช่ไหมส่วนน้องไม้บอกว่าไม่กิน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับครับโอ้โหอลังการมากครับ
เอาไป50นะ
ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ
เดี๋ยว จะซื้อแล้วก็เดี๋ยวไปคิดเมนูกันอีกทีนะว่าจะทำอะไรนะปกตินี่หนูเขาเอาไปทำอะไรกินครับถ้าเป็นฝั่งบ้านน้อง
ปกติจะเอาไปผัดกับผงกะหรี่อะค่ะอร่อย
ผัดกับผงกะหรี่อร่อยเหรออ๋อได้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 
ใช่ค่ะ
คุณปู่ทำให้กินใช่ไหมที่น้องบอก
ใช่ค่ะ
ครับ ได้แล้วอ่ะ <laughs> อลังการจริงๆครับ
แม่กลัวไหม
น้องเขากินครับ <laughs> ได้ได้ได้
เดี๋ยวเราย่างหอมๆก่อนเนาะ มาต้องเอาหนังออก
ของโปรดของน้องไม้ของโปรดของน้องน้ำผึ้ง <laughs> ไหมจำชื่อผิด
เห็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าปรุงเสร็จอร่อยแน่นอนค่ะ
รอจ้ะ
เก่งออมได้ก่อน
แกง คั่ว
คั่ว
แกง ห่อนึ่ง
ได้ข้าวโป๊กหรือซับ
ครับ
ซับละเอียด
ผัดกะเพรา
อ๋อ
ครับต้องมาเช้าๆนะไม่งั้นนะหมดนะเพราะว่าเอาวางแป๊บเดียวนะเผื่อแป๊บๆจะหมดแล้วเห็นไหมครับ <laughs> ครับขายดีขายดีมากเลยนะ ก็ได้วัตถุดิบกันแล้วเดี๋ยวจะไปรังสรรค์เมนูครั้งหน้านะตอนนี้มาเดินลัดเลาะ เดินดูของที่ตลาดกันก่อนครับ ครับถั่วต้มเนาะ
10 บาทเจ้า
ครับ เดินดูนิดนึงนะครับนี่
ป้าของซาบะ
ซาบาทซาบาทครับ โอ้คือคืนครับ
โอ้สีส้มนะ
แกบหนูน้ำมันหมูชิ้นส้มพวกนี้อุดหนุนน้ำมันหมูไหม
3 บาทน้ำมันหมูยากหน่อยไม่ได้เอาขวดมา
ครับ เสียดายมากเลยนะเพราะว่าน้ำมันหมูนี่คือจะมีประโยชน์มากครับโอ้เสียดาย
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
อ๋อค่ะเดี๋ยวไปเทใส่ขวดน้ำก็ได้มั้ง
น้ำมันหมูนี่ขายยังไงครับเนี่ย
นะคะเจ้า
ขายยังไงครับ
ถุง20ค่ะ
ถุง20เองนะครับเพราะมีประโยชน์นะ
ทุกยากหน่อย
ครับอันนี้คือ ห่อหมกแหนม นี่ขนมอะไรนะ
ปอเปี๊ยะค่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวยายทำ
คนเยอะแสดงว่าอร่อยนะเปี๊ยะ
ปอเกี๊ยว เกี๊ยวทอด
เดี๋ยวปอเปี๊ยะบ้าบิน
ปอเปี๊ยะบ้าบินนะโซนขนมนะครับอ๋อ
บ้าบินมาห้าว
ครับ โอ้ตลาดคึกคักเหลือเกินนะครับนะครับเดินกันไม่หวาดไม่ไหวเลย ฝั่งนี้ก็ขนม สังขยาได้ไหมเขาเรียก
สังขยาไข่อันนี้เป็นดอกอัญชันล้วนๆนะคะไม่ได้ใช้สีเลย
อ๋อขอ
เพราะป้าปลูกเอง
สังขยาแล้วครับเบียร์ทิพย์ชอบครับขายยังไงครับ
20 บาทค่ะ
20 บาทอ่ะอุดหนุนหน่อยอ่ะ ครับ ครับแล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็จะได้รับคำชมจากพ่อค้าแม่ค้านะครับวันนี้สาวๆลอยเลยอ่ะครับ
ตังทอนก่อนนะคะ
ครับ อ่ะอุดหนุนน้ำพริกตาแดงหน่อยกินกับข้าวเหนียวยามเช้าเนี่ยนะ
20 บาท
20 บาทครับ
นี่ห่อหมกปลาหมกไก่นะ
เดี๋ยวจ้ะ ครับ
จ้า
20 บาทครับป่ะได้แล้ว
ห่อหมกปลาห่อหมกไก่เนอะก็แฮมไก่
ครับ
ผัดกะเพราไก่
หลากหลายนะ
แล้วก็ดูมันก็มีนะครับนี่ ครับ
แกงบอส
นี่อะไรแกงบอนอ๋อแกงบอนนะครับ
ตำมะนุนนี่
ตำมะนุน
ถุงตะได้นะ
ถุง20 บาทเจ้า
เอาบาทไปกินตำมะนุน
ตำขนุนตำขนุนงั้นก็อุดหนุนหน่อยครับ
แกงกระด้างหน้าหนาว
อย่างก็ได้อัน
สังขยา
นี้อะไรครับแม่อ๋อสังขยา
อันนี้สังขยาอันนี้แกงกระด้าง
โอ้น่ากินอ่ะ
เอาหม้อ
<laughs> น่ากินมากเลยอ่ะ
เอาไหมเข้ามา
ข้าวเหนียวสังขยา
แค่สองห่อก็ได้
เจ้าเดี๋ยวยายจะห่อให้
เอา
ห่อ
เนาะ
สองห่อแล้วกันนะครับชอบมาก
บ้านๆเลย ห่อแบบ
ห่อกี่บาทครับ
ห่อละ10 บาทค่ะ ขายถูกมาก
10 บาทเอ้ยทำไมได้เยอะมากเนี่ย
ๆยายขายเอาแต่กำไรทุนยายไม่เอา
<laughs> 10 บาทเอง
เอาไหนเอาแต่กำไรนะเอาห่อเดียวปลามันใหญ่เดี๋ยวบ่หมด
<laughs> อ๋อใหญ่มากเลยนะนี่ครับ
เอาสองสีก็ได้นะคะใส่สองข้าวก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะพอบ้านก่อนั
ครับขอบคุณคร บ ขายอะไรอีกครับอ๋อฝั่งโน้นเป็นข้าวหลามนะครับ โอ้ข้าวหลามหน้าหนาวก็ต้องกินข้าวหลามครับ มีทั้ง กระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะครับ โอ้ฝั่งนี้ก็มีหนูเหมือนกันเนี่ยหนูเยอะมากเลย
เจอกันเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานนี่
อันที่หนูที่ปีบอกอยู่
อ๋
ตลาดตรงเนี้ย
อตลาดตรงนี้นะครับนะ
ที่บอกเมื่อวานอ่ะ
อ๋อครับก็เดินลัดเลาะ ซื้อกันไปเรื่อยๆตอนนี้ของก็เต็มไม้เต็มมือนะครับ มีโซนปลาแห้งนะครับ
ปลาเนี่ยทำปลาร้า
นะครับ อ๋อปลาที่ทำปลาร้าเหรอ
ฮะ ปลามง
ปลาอะไรนะ
ปลามง
ตัวใหญ่เนาะ โอ้ดูท่อนดูตัวเขาดิครับ ฝั่งนี้อะไรเอ่ยมีกบด้วยครับ
มีกบด้วยปลาสะเด็ดปลาหมอตัวใหญ
ปลาหมอตัวใหญ่มากเลยนะ
่
ครับ
ปลาหมอตัวใหญ่
ครับ ตลาดก็มีหลายโซนมากเลยครับข้างนอกนี่ก็ มีอีกโซนหนึ่งนะครับ ตะกร้าต่างๆนะ <laughs> โอ้นี่คือ แม่น้ำโขงนะครับ ข้างหน้านู่นก็เป็นประเทศสปป.ลาวครับ มาเก็บบรรยากาศยามเช้านั่งกินข้าว ริมน้ำโขงนะครับ
อ๋อพี่เบียร์มีที่วิ่งด้วยพี่เบียร์ต้องมาวิ่งเถอะ
<coughs> อ๋อนี่เขาสร้างใหม่นะครับน้องไม้น้องน้ำผึ้ง
ค่ะนี่เขาสร้างใหม่ค่ะ
ครับโอ้โห
ตอนหนูยังไม่ย้ายนี่ยังสร้างไม่เสร็จเลยค่ะตอนนี้เสร็จแล้ว
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าผาถ่านนะครับก็เป็นท่าเรือของ เชียงของนะครับส่วนฝั่งข้างหน้านู่นก็เป็นประเทศลาวนะครับสปป.ลาวครับโอ้โหสวยสดงดงามครับ น้องๆก็บอกว่าโซนนี้เพิ่งสร้างเสร็จใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับพอดีว่าพี่เคยมาครั้งนู้นนานมาแล้ว โซนนี้แปลกตาไปเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ปกติน้องไม้และน้องน้ำผึ้งอ่ะมาเที่ยวบ่อยไหมครับ
เมื่อก่อนมาบ่อยค่ะตอนที่อยู่เชียงของนะคะมาบ่อยมากค่ะ
ครับ ครับ
แต่น้องนี่เวลาแบบมีตลาดก็จะซื้อของมาชมวิวกินอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับโอ้โห สวยสดงดงามเนาะบรรยากาศยามเช้าแห่งนี้นะว่าไงจ๊ะ
แต่ว่านี่ต้องระวังนะคะมันจะมีจุดที่น้ำวนนะคะ
อ๋อมีน้ำวนด้วยเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้ก็มีข่าวแบบช่วงสงกรานต์จะมีคนตกไปเยอะอยู่เป็นทุกปีเลยค่ะ
อ๋อ ทุกปีเลยนะต้องระมัดระวังให้ดีเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องระวังค่ะ
ครับ นี่ถ้าสมมติว่าประเทศ ลาวเปิดนี่จะพาไปข้ามฝั่งนู่นเลยนะไปเที่ยวเลยนะ
ค่ะ
ไม่เคยไปกันเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
โอ้เสียดายเนาะครับนะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามากินข้าวเช้าที่เราไปซื้อที่ตลาดบ้านสถานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตลาดบ้านสถานเนาะครับเก็บบรรยากาศสวยๆยามเช้านี้นะครับ
ตอนเย็นนี่จะสวยค่ะ
ที่นี่สวยมากนะ
ตอนเย็นมีคนมาออกกำลังกายเยอะมาก
นั่งกินกันเรื่อยๆนะครับเนาะอะไรเอ่ยคนนี้
ขนมเกลือ
ขนมเกลือ
ป้าบอกว่าอร่อยก็เลยลอง5 บาทนะ มันได้กินมื้อแล้วสมัยเด็กๆอ่ะ
ครับ เมื่อกี้สอบถามน้องไม้แล้วน้องพึ่งน้องพึ่งบอกว่าชอบกินยำขนุนใช่ไหมครับ ส่วนน้องไม้บอกว่าชอบกินหมูปิ้ง <laughs> ซึ่งเกลี้ยงไปแล้วนะหมูปิ้งนะครับเนาะ
ทุกอย่าง
ครับ
ดูข้าวมันคุณยาย
ครับ
ฉ่ำ
เยอะมากครับ ว้าว
อันนี้ขนมเทียนค่ะ
ขนมเทียน ครับ
ของหวานแล้วนะของคาวอิ่มแล้ว
บรรยากาศริมโขงก็มีมนต์เสน่ห์เนาะครับ
ล้ำมากอ่ะ
ชอบมาก
ใส่น้ำกะทิเลย
น้ำผึ้งน้ำไม้ชิมดูอร่อยมาก
มันมีจอน
ช่ำๆเลยนะ โดนใจ วัยรุ่นตอนปลายแบบเรา <laughs>